สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำกับเรื่องราวของหยินหยางนะคะ ในดีก็มีเสีย ในเสียก็มีดีค่ะ เดือนพฤศจิกายนปี 2566 นะคะ หยินหยางค่ะ คือเครื่องหมายของความกลมเกลียวปรองดอง ทำให้เรา ระลึกนึกถึงชีวิตที่มีความสมดุลลงตัวได้จากการกระทำที่เติมเต็ม เมื่อเราได้เรียนรู้ ในช่วงเวลาของชีวิตมีขึ้นมีลง มีช่วงเวลาที่ดีและร้าย ช่วงเวลาความสุขและ ความหวังนะคะ ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ ตัวเองค่ะพ่อปูแม่ปูนะคะ ดาวจันทร์นะคะ เหมือนทะเลกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ดาวจันทร์ตนเองไปเกี่ยวข้องกับวินาศทางไกลห่างไกลเบื้องหลังมีดีมีเสียในเสียก็มีดีนะคะ การเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเบื้องหลัง การได้รับการสนับสนุนผลักดันนะในเรือนพุทธคิดพูดคุยเขียนการค้าและเป็นดาวพุธสัจจะเพื่อนการงานการสังคม มีความโดดเด่นในวงสังคมนะคะ ดาวศุกร์ สุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนานะคะ เจริญยิ่งยศศักดิ์นะในเรื่องการค้าขายนะการเดินทางไกลๆในแวดวงสังคมการงานนะได้ลาภจากการที่เกี่ยวข้องกับมวลชนผู้คนปฏิวัติปฏิรูปมีดาวเกตของเก่าของแก่กระตุ้น สิ่งเก่าๆต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะมีประสบการณ์ในเรื่องลาภผลร่วมกันกับเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติการงานการสังคมนะคะส่งแรงเอื้อมไปถึงความรุ่งเรือง กับการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมคนรักคู่ครองคู่ค้า การเข้าไปมีส่วนกับอีกฝ่ายนะก็การงานอาชีพนี่ก็ได้รับการสนับสนุนรุ่งเรืองก้าวหน้า ดาวพุธนะคะพูดคิดพูดคุยการค้าขายการติดต่อเจรจาการสื่อสารเอกสารนี่ก็ เหน็ดหนักเหนื่อยนะคะไม่ได้มีอะไรมาโดยง่ายนะแต่ง่ายขึ้นก็ด้วยมีสติ ก็เกิด นำพาให้มีปัญญาในการงานการสังคมการค้าค่ะ ด้วยเลือดลมขยันการลงทุนนี้ร่วมกันกับบริวารเฉลิมฉลองความสำเร็จพร้อมกับ การที่ มีชื่อเสียงด้วยนะคะปุตตะนะความร่วมยินดี มีการเงินผลตอบแทนค่ะ นะ มาดูสถานการณ์ของเพื่อนๆชาวกรกฎค่ะ ไพ่ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ And I never thought I feel this way กรกฎค่ะ ความเข้มแข็งนะคะ ความพึ่งพาตนเองได้นะสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ก็เป็นที่พึ่งของอีกฝ่ายได้ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหา แก้ไขได้รุ่งเรืองก้าวหน้าได้ก็เพราะว่า ได้ใช้ชีวิต เกิดที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่นะมีการเงิน จากความเข้มแข็ง ต่อสู้ได้มา ปัญหาอุปสรรค สู้แล้วสำเร็จนะได้รับชัยชนะค่ะ เป็นที่พึ่งของคนอื่นนะวัฏจักรหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ ก็ชีพจรลงเท้า เช่งค่ะโยกย้ายบ้านโยกย้ายถิ่นฐานโยกย้ายงานก็ได้พบคู่ต่างถิ่น การตัดสินใจ โยกย้ายถิ่นฐานฤดูกาลเปลี่ยนแปลงไป แม้จะแตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนา Generation Gap นี่ก็ได้พบคู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะถ้าคล่องตัวในการร่วมการงานร่วมกันลงทุนร่วมกัน สำเร็จนะคะรอดแล้วค่ะ กลมเกลียวปลองดองคนมีเสน่ห์ในแวดวงสังคมนะคะ มีพลังงานของ การใช้ชีวิตนะแคล่วคล่องตัว ในการงานการค้าการเดินทางไกลนะก็ มีความ เฉลียวฉลาดนะคะ คล่องตัว ด้วยพลัง สวยคนหล่อคนงามนะคะมีบุคลิกดีนะ พลังงานนี้ มีเสน่ห์มหานิยมพบคู่รักก็ได้พบคู่ นำพาให้ได้พบกับการเปลี่ยนแปลงไปสู่เป้าหมายการงานอาชีพการลงทุนมีการเงินผลตอบแทนค่ะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะหว่านพืชพันธุ์อะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นสิ้นสุดการรอคอยคำพิพากษาตัดสินคนดีค่ะ ใจดีใจบุญนั้นมีดวงตาเห็นธรรมนะนี่ชอบมันเพียรภาวนาอุทิศบุญกุศล นะกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลดาวตัวแทนของ สิ่งที่รอคอยนะการลงทุนนี้เลือดลมขยันการงานก็ได้ทำงานทางด้าน ครูบาอาจารย์นะคะงานนี้ทำมายาวนานตั้งแต่อดีตนะร่วมกันกับคนรักกับ หุ้นส่วนคู่ค้า เลือดลมกล้าขยันงานทางด้านเลือดลมดีได้การเงินผลตอบแทนที่รอคอยค่ะทำความดีแล้วได้ดีค่ะ อยู่ที่การกระทำลงมือทำค่ะมีดวงตาเห็นธรรมนะคะเป็นผู้ ได้รับ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ได้พบ คู่ด้วยนะคะร่วมการงานร่วมกันหาการเงินร่วมกันรุ่งเรืองก้าวหน้า ได้พบกับคู่บุญค่ะผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันนะประคับประคองไปนะคะเรือน้อยลอยออกจากฝั่งไม่ได้อยู่ฝั่งเดิมนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะทำการงานนี้ พักผ่อน ลาพักร้อนไปด้วยนะลงตัวชีวิต balance ลงตัวได้นะคะผ่านคลื่นลมมาแล้ว ชีวิตลงตัวกับการลงทุนนะก็ได้เป็น The Sun นะคะมีการเงินผลตอบแทนสดใสนะคะตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานการเงินการลงทุนที่มั่นคง ส่งกระแสไปถึงความรุ่งเรืองก้าวหน้าร่วมกันกับหุ้นส่วนคู่ค้าประสบความสำเร็จชัยชนะการแข่งขันที่ได้มานี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะผลของการกระทำด้วยค่ะทำความดีแล้ว ได้ดีแน่นอนนะคะ มี การเงินการลงทุนการงานการสังคมด้วยประสบการณ์ความรู้มีผู้คนสนับสนุนเป็นดาราศิลปินได้ทำงานศิลปะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะเสียงเพลงดนตรีเริ่มบรรเลงนะคะ ฉลองความสำเร็จมี inspiration แรงบันดาลใจนะได้มีโอกาสได้ สร้างธุรกิจของตนเองนะคะทั้ง เรื่องราวของ ความลงตัว การลงทุนนะความรัก การเงินรายได้คู่นะคะได้พบรักกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ชีวิตการงานมั่นคงพร้อมกับการเงินรายได้การลงทุนอาชีพค่ะ อันนี้ก็มาดูกันที่คนรักเก่านะคะ And then for the time when we apart คนรักเก่าหรือเพื่อนเก่าค่ะ Justice ค่ะคนรักเก่า ตัวแทนของพันธุครอบครัวผูกพันบ้านอสังหาริมทรัพย์ เป็นผู้นำท้องถิ่นนะคะ ได้ลาภเกี่ยวข้องกับมวลชนผู้คนมีแรงกระตุ้น ได้ทำในสิ่งเก่าของเก่าของแก่นะ อันนี้คนตรงไปตรงมานะคะ มีความยุติธรรม ความเป็นผู้นำ ที่มีคุณธรรมค่ะ ได้ลาภผลจากมวลชนมีความมั่นคงเป็นเพื่อนค่ะโดดเด่นค่ะ ดาวศุกร์เป็นสามแก่ลัคนานะวันนี้มีชื่อเสียงกลิ่นหอมชุยนะคะ สองหมายร่วมการงานการสังคมได้พบคู่ มั่นคงผูกพันได้ลาภค่ะมีชื่อเสียงความสุขุมรอบคอบเป็นคนมีเหตุและผลนะคะลงตัวนะคะใช้สติปัญญาสมองดีค่ะ ความสุขุมรอบคอบได้ทำงานใหญ่นะคะร่วมกันกับหุ้นส่วนลูกค้าอัศวินหนุ่มถือถ้วยก็ได้ทำการงานศิลปะ ชีวิตเรื่อยๆไม่รีบร้อนแล้วค่ะตกหลุมรักกับการงานเพื่อนพ้องในวงสังคมผูกพันกัน เหมือนครอบครัวใหญ่ก็ได้ลาภนะคะกระตุ้นให้รุ่งเรืองก้าวหน้า เก่งไม่พอวาสนาเฮงด้วยความขยันนะคะ7 เหรียญนะรวยเลยค่ะ พี่ดอกออกผลการเงินนะคะ ร่วม ลงทุนการงานอาชีพนะกับชาวกรกฎค่ะ7 ดาบนะเป็นคนใช้สื่อวิทยุโทรทัศน์สื่อโซเชียลมีเดียนะคะทำงานอยู่เบื้องหลังผลักดันความขยันวิริยะอุตสาหะนะคะ ก็ทำงานอยู่เบื้องหลัง ก็ได้พบกับ ความมั่งมีร่ำรวยนะคะกับการเริ่มต้นอันนี้1 เหรียญเหมือนถูกหวยรวยเบอร์นะรู้คุณค่าของตนเองว่ามีค่า ก็ได้แก้แหวนเงินทองของรางวัลให้กับชีวิตตอบแทนมาจากความขยันค่ะ ด้วยความรู้ความสามารถไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ Wheel of Fortune ภายใต้พรหมลิขิตจัดให้ที่เหลืออยู่ในกำมือที่จะหมุนกงล้อไปไม่ปล่อยให้ผ่านเลยไปนะคะ Wheel of Fortune นี่ก็ได้พบกับตัวเขาเองนะคะคนเข้มแข็งนะคะมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินกงล้อหมุนเวียนมา ในรอบ30 ปีต่อไปยาวๆอีกเลยค่ะ2 ปีครึ่งนี้ ดาวเสาร์ เล็งไปที่การเงินและการลงทุนร่วมกันกับชาว กรกฎค่ะสุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีนี้ มีนะคะชีวิตเปลี่ยนไปแล้ว ออกนอกจากกงกรรมกงเกวียนล้อเกวียนเริ่มทำงานนะคะหมุนไปใน การปัจจุบันนะคะการเวลามาบอกให้รู้แล้วค่ะว่า ปรารถนาความ สำเร็จนะคะมาถึงแล้วนะ เปลี่ยนตนเองเช่งค่ะตามกาลเวลาก็จะได้พบกับ ความเข้มแข็ง ความสำเร็จ รุ่งเรืองในการงานอาชีพงาน work from home งานในหลักแหล่งอสังหาโรงเรือนโรงงานนะคะมั่นคงได้ทำงานอาชีพการเงินร่วมกันกับ ชาว กรกฎมาดู คนรักใหม่เพื่อนใหม่ นะที่ความหมายคำว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็อาจจะไม่ได้หมายถึง คนรักนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะญาติมิตรพี่น้องค่ะ Keep smiling keep shining knowing you can always count on me for sure นะมีมิตรภาพที่จริงใจในแวดวงการงานการสังคมธุรกิจค่ะ นะมิตรภาพซื้อได้ด้วยความจริงใจมุ่งมั่นในงานค่ะนะ action สำคัญที่สุดมาดู คนรักใหม่ค่ะ ราชินีถือไม้ The Tower นะราชินีถือไม้ สตรีแม่ๆนะคะ การงานอาชีพนะเป็นบุคคลในตำนานนะคะฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบเนี่ยลงทุนด้วยความเสี่ยงแล้วเสี่ยงด้วย ประสบการณ์ความรู้ความสามารถชื่อเสียงไม่คงอยู่การงานนะคะคงทนค่ะ มีสติปัญญาความรู้ความสามารถก็มีการเงิน ไม่ได้ล้อเล่นนะจริงจังมุ่งมั่นกับการงานค่ะ มีการงานที่มั่นคงณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงฟ้าผ่าเปี้ยงเป็นคนคล่องตัวในการลงทุนด้วยยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่มุ่งมั่น หาผลประโยชน์การเงินรายได้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะคะเด็กถือเหรียญนะ มุ่งมั่นหาลาภผล ร่วมกันกับบริวารนะคะ อันนี้มี วัยแตกต่างกันนะคะ อัศวินหนุ่มถือเหรียญนะแวดล้อมด้วยบริวารสตรีแม่ๆในการงานการสังคมในหลักแหล่งการงานอาชีพ บ้านเรือนนะคะ ขจัดสิ่งรกรุงรังออกไปมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังค่ะไม่ล้อเล่นนะไม่ไร้สาระไปวันๆนะคะ ก็เชี่ยวชาญในงาน มีการเงินเก็บออมในบัญชีเหนียวแน่นยิ่งชำนาญในสิ่งที่ทำนี่ก็ แตกฉานในงานก็มีแต่รวยนะคะ ไม่ยากจนนะคะขยายผลการงานออกไปนะก็ไม่ประมาท nothing impermanent ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะภาวะผู้คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายเมื่อเราไม่ประมาทแล้วเราก็จะได้พบว่าชีวิตก็ balance ลงตัวค่ะ6ถ้วยนะคะ การหวนกลับมาของเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยก็มาร่วมสนับสนุนร่วมลงทุน ด้วยรักคุ้นเคยกันค่ะอันนี้มีเกณฑ์เขาอายุมากกว่า เรา ชาวกรกฎ หรือ มีวัยมากกว่านะคะ Keep smiling, keep shining, know you can always count on me for sure ไว้ใจได้ค่ะกับมิตรภาพที่จริงใจนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ นะได้พบกับ อันนี้ถ้าเป็นคนคนเดียวกันนะคะไม่ว่ารักเก่าหรือรักใหม่ก็คือคนที่ตามกันมาด้วยเนื้อนาบุญ มาร่วม ลงทุนหาการเงินรายได้ลาภผลไปสู่การงานอาชีพที่ทำสำเร็จค่ะโชคดีค่ะ